ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตทุเรียนนะฮะต้น ทางบ่อโครงการของเรานะฮะ ก็มาเริ่มที่ทุเรียนนะฮะที่ น่าจะประมาณสัก 5-6 เดือนแล้ว 7 เดือนแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็มีไซส์ ซื้อมา เอามาซ่อมนะฮะก็มีซ่อมอยู่ประมาณต้น 2 ต้นนะครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นหมอนทองนะครับ ชุดที่ซื้อมาแล้วก็ต้นใหญ่ก็จะเป็นมูซันคิง มูซันคิงนี้200นะครับตัวนี้ต้นละ50 บาทนะฮะ ก็ซื้อมาซ่อมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นใหม่นะฮะ นี่นะฮะต้นที่เราจะต้องซ่อม นะครับ ดูอาการมัน ยังนั่งอยู่กับที่นะครับ ก็ว่าจะขุดรากดูแต่ก็คงจะไม่นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นอาการรากขดหรือ ดินบริเวณส่วนนี้นะครับมันแน่นนะฮะก็ อาจจะไม่ค่อย ราบรื่นเท่าไหร่นะครับเหมือนต้นอื่นๆเขานะครับ ตอนนี้ก็เป็น หมอนทองเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นการจัด สถานที่ในส่วนของเรานะครับ ก็คือเน้น นะครับพวก มูลสัตว์ต่างๆนะครับมันก็จะสดหน่อย แต่เราก็จะใส่ไว้ไกลๆนะครับ ไม่ได้ใส่ติดโคลนนะฮะ ส่วนบริเวณนั้นก็เป็นฟางนะครับ ช่วงนี้ร้อนจัดนะครับ ใบก็ ตามสีเลยนะฮะ ถ้าอยากให้มันเข้มๆเราก็กางสแลนช่วยก็ได้นะครับ แล้วก็ เพิ่มไนโตรเจน หรือพวกธาตุแมกนีเซียมสังกะสีเข้าไปก็คงจะเขียวได้นะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้เพิ่มมากมายก็คือฉีดไปแล้ว1ครั้งนะครับ ก็เริ่มจะมี แกมๆขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ เราทิ้งไปนานเกิน นะฮะมันไม่ได้ต่อเนื่องก็เลยตามสภาพเลยนะครับ ใบเขียวอย่างนี้ก็คือการสังเคราะห์ก็จะไม่ดีตาม นะฮะก็จะมีไตรโคโดมานะฮะเขียวๆตรงนั้นนะฮะ ส่วนต้นนี้นะครับดูสภาพดินที่เรามาใช้ปลูกนะฮะ มันคงจะปลูกไม่ได้แน่นอนนะฮะถ้าเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเราค่อยเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มูลสัตว์นี่แหละผม จะเข้าเมืองนะครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อเอาขี้ไก่แกบนะครับ มาใส่บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าปุ๋ยคอกของเรามันสดเกินไปนะครับ ก็จะคงจะใช้ขี้ไก่แกบบางๆเอาก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการ ไม่ต้องเอาหนามากนะครับ ก็ใช้พวกยาลาหรือไตรโคโดมาเอานะครับราดลดไว้นะครับ มันก็จะห่างอยู่นะครับรากก็จะอยู่ประมาณสักขนาดนี้นะครับทรงพุ่มนี้ รากก็น่าจะประมาณ ออกจะมาไกลนิดๆแล้วนะครับ ส่วน ต้นนี้ก็จะเป็น ลิ้นจี่นะครับ น่าจะเป็นพันธุ์จักรพรรดินะครับ ไม่ค่อยสวย ต้นนี้เพิ่งปลูกใหม่นะครับ วันนี้เองนะครับเพิ่งปลูกใหม่วันนี้เลยนะครับ ไซส์มินิแค่นี้นะครับ ต้น50 บาทนะครับ เราก็จะลองคละกันไปดู นะฮะ เดี๋ยวไปดูไซส์ใหญ่ ๆ กันหน่อยนะครับ นี่ฮะเป็น หมอนทองนะครับหมอนทอง นะครับก็เริ่มจะมี ใบที่ เหลืองเหมือนกันนะครับ ออกเหลืองๆไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่แต่ก็เริ่มจะมีเขียวบ้างแล้วนะครับก็ฉีด แมกนีเซียมกับสังกะสีแล้วก็ไนโตรเจนอีกนิดนึงนะครับ ก็คือ ใช้ปุ๋ยเกรดตัวหน้านะครับ ใช้ปุ๋ยเกรดตัวหน้านะฮะ ค่อยๆใช้บางๆนะครับ ไม่ได้ใช้หนาค่อยๆค่อยๆให้มัน ปรับสภาพขึ้นมา 5 วันฉีดครั้งหนึ่งก็คือเราทิ้งไว้นานนะครับ ไม่ได้ต่อเนื่องมันก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ และปุ๋ยอินทรีย์ที่อยู่มามันก็จะอยู่ไกลหน่อย มันก็เลย การดูดซับของรากยังไม่ถึงยังไม่ดีพอ นะฮะ ก็มาเก็บพวกแมลงไปแล้วนะครับเมื่อวาน นะครับ เก็บแมลงไปแล้วเมื่อวานนะครับ นี่ก็จะเป็นใบที่มัน ใช้ในการแตกยอดก็จะร่วงนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มสารอาหารเข้าไปก็จะร่วงน้อยหน่อยนะฮะ ถ้าธาตุสมบูรณ์ที่ใบการแตกยอดครั้งใหม่ก็จะไม่ค่อยมีอาการใบเหลือง มากเท่าไหร่นะครับ เหมือนต้นทางนี้นะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็น มันจะเป็นพวงมณีนะครับพวงมณีไม่ใช่ก้านยาวนะครับเป็นพวงมณีก็ ตามสภาพค่อยๆเขียวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ทางนี้ก็จะเจอเหลืองหน่อยนิดๆนะครับ ก็ปรับสภาพขึ้นมา ฉีดครั้งเดียวนะฮะฉีดครั้งเดียว ตรงนี้ก็มาพรวนเมื่อวานนะครับ มาพรวนรดน้ำ2 วันแล้วยังไม่รดน้ำดูตามสภาพนะ <laughs> ดินนะครับ แห้งแกล้งเลย แต่ก็ เดี๋ยวรดน้ำเข้าไปก็คงจะชุ่มพรุ่งนี้นะฮะ3 วันครั้งหนึ่ง แต่เราก็จะให้หนักหน่อยเหมือนต้นนี้นะครับต้นนี้ก็จะ ในการแตกยอดมันก็จะไม่ค่อยร่วงนะฮะใบก็ไม่ค่อยร่วง นะครับ ก็จะหนาตึบเลยนะครับหนาทึบเลย นะครับไม่มีช่องว่างเลยนะฮะเดี๋ยวครบ1 ปีเสร็จเดี๋ยวเราค่อยแต่งกิ่งนะครับช่วงฝนจริงๆเดี๋ยวค่อยแต่งกิ่งออกนะฮะ น่าจะแต่งกิ่งได้แล้วนะฮะ ซอยเอากิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับ มันเกิดการบังแสงบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้ นะฮะบางทีเราก็จะ ไว้เป็นอาจารย์บ้างนะครับ ไว้เป็นอาจารย์ดูซิว่าถ้าเราไว้กิ่งอย่างนี้มันจะ ไปไวโตไวไหมนะครับ เราก็จะ มาพิสูจน์กันดูด้วยนะครับ แต่หลายๆคลิปเขาก็จะบอกว่าการตัดกิ่งเพื่อให้เน้นให้กิ่งหลักมันโตเร็วนะครับ แล้วก็การบังแสงบังอะไรก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องของโรคก็จะน้อยหน่อยน้อยลงนะครับ นี่ฮะ การจัดสภาพก็เหมือนเดิมนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ แม่มาเกี่ยว ผักบุ้งออกนะฮะเอาไปไว้ให้ควายให้วัวนะฮะกิน แต่ก็ช่วงนี้ไม่น่าจะเกี่ยว แต่ว่าแม่ก็จะเกี่ยวก็เกี่ยวไปไม่เป็นไรนะฮะก็คือ เพราะว่ามันแดดมันจัดนะฮะแล้วก็ไม่มีฝนเลยสักเม็ดนะครับ มาเป็น2 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็ปกติเราต้องใช้หญ้าคุมหน้าดินช่วยนะฮะแต่นี่ก็คือแม่เกี่ยวออกแล้วก็แล้วนะครับ ไม่เป็นไรแล้วก็ให้น้ำบ่อยๆหน่อยนิดนึง นะครับ นี่ก็ 11 เดือนน่าจะเข้า ครบปีแล้วนะครับ ต้องดูในคลิปย้อนๆหลังนะฮะ นี่ก็หมากนะครับหมากเตี้ย ผมว่าไม่เตี้ยหรอกผมปลูกมาต้นไหนก็สูงทุกต้นเลย นะครับ ส่วนต้นนี้นะฮะก็ ยัง ปล่อยตามสภาพนะครับแม่คงจะไม่มาเกี่ยว <laughs> เพราะว่ามันรกแล้วผมก็เอาพวกใบไม้ใบอะไรมาใส่เยอะแยะนะครับ มีกะลามะพร้าวด้วยนะฮะ นี่ฮะกะลามะพร้าวใส่เข้าไปนี่ฮะ เยอะนะครับ ประมาณ 2-3 ถุงก็เอามาถมๆไว้นะครับ ก็จะ เผื่อมันจะดีสำหรับต้นทุเรียนเรานะครับ แล้วก็จะมีมูลสัตว์นะครับมูลวัวมูลควายนี่แหละเราก็มาทิ้งไว้นะครับ ประมาณ ยาวอยู่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณสัก2ถุงใหญ่นะครับ ก็เริ่มมีอาการ แตกยอดอยู่แต่ใบความสมบูรณ์ของใบยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ เนี่ยฮะก็คืออาการ ขาดธาตุนะครับขาดธาตุแล้วก็เจอแดดหนักๆนะครับ เดี๋ยวใบพวกนี้ออกมาทดแทนพวกนี้ก็น่าจะร่วงนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าใบเขียวๆอยู่จะไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรา มาฉีดอีก ฉีดมาแล้วครั้งหนึ่งก็คือจะได้ประมาณสัก5วัน5วันเดี๋ยวผมฉีดอีกนี่ก็พรุ่งนี้ก็ครบ4วันอีกวันถัดไปนะครับเมื่อลืนคงจะได้ฉีดอีกรอบหนึ่ง นะฮะถ้าอยาก ให้มันเขียวได้เร็วก็กางสแลนช่วยก็ได้นะครับเอาสแลนบังข้างบนนะครับ เดี๋ยวก็ เขียวได้เร็วนะฮะ อันนี้ก็กำจัดกล้วยออกนะครับตรงนั้นจะเป็น กล้วยน้ำว้านะครับรากยาวนะครับ ผมได้มาเขี่ยดู <laughs> มาถึงนี่เลยครับ มาฝั่งนี้เลยนะฮะต้นอยู่ตรงนู้นแต่รากมาถึงตรงที่เรายืนเลยนะฮะ เนี่ยก็เริ่มมีเขียวมาส่วนนี้นะครับ ก็คือ บังแดดได้ดีส่วนหนึ่งนะครับ ตรงที่มันบังแดดมันก็จะเขียวๆนะฮะ ถ้าเราอยากไม่ให้มันเขียวโดยที่เราไม่ต้องฉีดยาก็คุมได้นะครับ ปกติถ้าเราอย่างนี้เราก็สมควรที่จะคุมไว้นะครับ เพราะว่าใบมันเหลือง การสังเคราะห์แสงก็น้อยลงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตมันก็จะช้าตาม ถ้าเราคุมช่วยนะครับ ให้ใบมันเขียวเราค่อยเปิดสแลนก็ ค่อยๆเปิดสแลนขึ้นนะครับ ให้มันค่อยๆรับแสงปรับสภาพ มันก็จะโตเร็วนะฮะแต่เวลาของเราก็หลายอย่างนะครับทำหลายอย่างนะครับ ผมก็ค้าขายด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะเวลามันก็จะ น้อยกับความจริงจังของความจริงใจความจริงจังของเรามันก็จะลดลงนิดนึงนะครับ ลงมานะฮะมันก็จะทำให้เราเกิดปัญหาได้นะฮะเนี่ยก็คือมันจะช้านะครับ บางคลิปเขาก็ฉีดตลอดมันก็จะมีปัญหาแต่ถ้าเราแก้ปัญหาแบบฉุกเฉินก็คือใช้สแลนนะครับใช้สแลนบังเลย นะครับใบก็จะเขียวได้เร็วนะครับใบก็จะเขียวขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ต้นนี้น่าจะเป็นพระเอกนะครับของงาน โตเร็วกว่าเพื่อนเขาเลยนะครับ น่าจะเข้าครบปีหนึ่งนะครับ ครบได้ปีน่าจะ2 เม็ดแล้วนะครับ ไปถึงนู่นนะครับ บวกกับความขยันที่เราได้จัดโคนจัดสถานที่บริเวณนี้นะครับ มันก็ ทำให้ ความสมบูรณ์ของดินบริเวณนี้มันได้นะครับ ไก่ก็เข้ามาเขี่ยเหมือนเดิมนะครับ แต่ยังดีอยู่นะครับ แถวนี้มันแน่นแล้วเริ่มแน่นดินเริ่มอยู่ตัวแล้ว นะครับ พวกไก่เข้ามามันเขี่ยไม่ได้มันก็หนีนะฮะ ตรงนู้นผมก็ได้จัดการออกไปบ้างแล้วนะครับ น่าจะเหลือไว้แค่ต้นสุดท้ายคือต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็คงจะ เริ่มหั่นออกเรื่อยๆนะครับ ก็ถามว่าเสียดายไหมเสียดายก็คือเป็นเงินซื้อยาเรานะฮะแต่ว่ารากมันเริ่มมาแย่งแล้วนะครับรากมาไกลแล้วเริ่มมาแย่งอาหารบ้างแล้ว มันก็เลยต้อง เราก็เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนดีนะครับ แบบ โตช้าหรือว่าเราจะเอากล้วยก็เลือกได้ <laughs> อันนี้ผมคงจะเลือกทุเรียนนะครับ เพราะว่าเรา ต้องตามให้ทัน หลายๆอย่างนะครับ ก็คือ เราก็อยากชิมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้กับดินตรงนู้นต่างกันยังไงนะครับ แถวนี้กันยังไงก็เราก็จะได้ เรื่องของเรื่องคือเราอยากชิมนี่แหละนะครับ ปัญหาคือ <laughs> ตรงนั้นนะฮะเพราะเราต้องจัดการให้รวดเร็วที่สุดนะครับดูนะ น่าจะ2 เมตรนิดๆแล้วนะครับ ความสูง กิ่งก็กิ่งพันธุ์สวยดีนะครับ สะอาดดีด้วยนะครับ ลำกิ่งสะอาดดีนะฮะเนี่ย น้ำเราตรงนี้นะครับน้ำมาบอกโครงการนะครับ มีอีกประมาณสัก50ต้นหรือ100ต้นก็คงจะลดได้นะครับ ไม่มีหมด นะครับ เพราะว่าเราล้วงลงไปอีกนะครับล้วงลงไปอีกประมาณ2เมตร จาก3เมตร แล้วก็จะมีบ่อเล็กอีกประมาณ2เมตรลงไปนะครับ อาศัยว่าเรามีน้ำใต้ดินขึ้นมาบ้าง แต่มันก็คงจะไม่เห็นนะฮะแล้วเราสูบให้หมดก่อนน่าจะไม่หมดนะครับ เพราะว่าน้ำคลองเราตรงนั้นก็มีนะครับเยอะแยะเลย ช่วยได้นะครับอันนี้ก็เป็นมูซันคิงนะครับ อันนี้ก็อยากจะจัดการเรื่องของแมลงอยู่นะครับ เพราะว่ามัน ทำให้เสียหายนะครับ ก็คืออาการของใบมันก็จะ นี่ก็คือโดนไปครั้งหนึ่งแล้วหมดเกลี้ยงออกมาชุดนี้แล้วก็ยังหงิงงออยู่ นะครับ แต่ความอดทนของมูซันคิงก็ยอมรับนะครับ ความสมบูรณ์ก็ไม่ ยังไม่100%นะครับ ก็จะสักประมาณ 70-80 70-80%นะครับ พอจะได้ ประมาณนี้นะครับ พอได้หน่อยนิดนึงนะครับ น่าจะครบปีเหมือนกันน่าประมาณสัก2ปีน่าจะพุ่งดีนะครับ ก็เริ่มมาใส่ยูเรียนะครับ ผมจะใส่ยูเรีย กับ สลับกับ 2577 นะครับเป็นปุ๋ยเคมี 2577 แล้วก็เรื่องของอินทรีย์วัตถุเราก็ได้แล้วเหลือแต่ธาตุเมนหลักของมันนะครับ NPK ก็จะเอามาใส่ ควบคู่กันไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งกันทางนู้นนะครับ พอดี วิดีโอนี้มันหยุดไม่ได้นะครับเราก็ต้องเดินตามไปเรื่อยๆนะฮะต้นนี้ก็จะเป็น กระท่อมนะครับ เสียดายก็เหมือนกันว่าตรงนี้ว่าจะลงทุเรียนเหมือนกัน แต่ก็ <laughs> เอากระท่อมมาลงพอดี ได้การบริจาคมาก็ ไม่ขัดศรัทธา10ต้นนะครับเอามาจัดไว้นะฮะ กระท่อม ก็ลองดูเหมือนกันนะครับไม่รู้จะเป็นยังไง เขา แนวคิดของเขานะครับ เราก็ปลูกได้นะครับ พื้นที่เรา นี่ฮะ ปลูกได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับนี่คืออาการร้อนจัดนะครับปกติเขาก็ กางสแลนให้นะครับแต่เราเพียวๆนะครับ วัดกันไปเลยนะครับวัดกันไปเลยอย่างน้อยๆผมว่ายังไงก็ใบร่วงใบร่วงหมด แล้วก็จะออกใบชุดใหม่มาคือของแท้นะครับก็คือแข็งแรงแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเจอต้นนู้นแล้วนะครับสูงระดับหน้าอกแล้วนะครับสูงแล้ว ต้นใหญ่ทางนี้ก็เริ่มตัดต้นไม้ออกก็ ต้นเล็กนะฮะดู <laughs> นะฮะต้นเล็ก จากที่มีพืชคุมนะครับไม่มี พี่เลี้ยงแล้วก็เริ่มนะครับออกอาการ เหลืองนะครับแต่ก่อนมีพืชไม่ค่อยเหลืองมากนะครับแต่เจอแดดเต็มๆเหลืองนะฮะแต่ต้นใหญ่ยังมี กล้วยช่วยนิดนึงนะครับเพราะว่าแดดมันจะเฉียงมาอย่างเงี้ย นะครับต้นกล้วยยังช่วย ต้นใหญ่ได้แต่ต้นเล็กโดน เต็มๆหน่อยนิดนึงนะครับแต่ฝั่งนี้จะออกเหลืองๆนะฮะ ก็สแลนช่วยก็ได้นะครับแต่ถ้าเราฉีดธาตุอาหารครบอย่างที่ว่าก็คือไม่มีปัญหานะครับจบปัญหาได้ อันนี้ก็เป็นหมอนทองเหมือนกันนะฮะ หมอนทองชุดนี้ นี่ฮะ นี่ก็เพิ่งแตกยอดมาไม่นานนะครับแต่ ความเข้มข้นของ ใบยังไม่ได้เดี๋ยวเราให้มัน เพิ่มความเขียวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ยอดนี้จะต่อแต่อาจจะแตกตลอดเลยนะครับชุดนี้แตกตลอดเลย นะครับก็จะได้ นี่ฮะ นี่ตัวช่วย นะครับนี่ตัวช่วยของเรา นะครับ พูนโตไบกรีนนะครับ นี่ฮะตัวช่วยก็ใช้ควบคู่กันไปนะครับหลายๆอย่างนะฮะ แล้วก็น้ำหมักอะไรเรานะครับหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมูซันคิง นะครับมูซันคิงต้นไซส์ละ200ที่เรารีวิวไปนะครับด้านหน้านะครับก็เพิ่งเอามาลงปลูกได้สักประมาณ สัก 3-4-5 วันละนะครับ 3-4-5 วันละ โอเค
ย่านตำรวจบ่ ต้นสิไปบ่นี่
โอเค
ในโน่นเขามีตำรวจเด้ เขาสิพาไปแหมไปบ่
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งลูกสาวมาเล่นด้วยนะครับลูกสาวมาเล่นด้วยนะฮะตัวนี้ก็เป็นมูซันคิงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ 4-5 วันก็คอยดูนะครับการจัดสวนของเรานี้ตรงนี้ก็คือไก่นะครับลุยก็เลยเอากระเบื้องมาแซมๆไว้นะฮะแต่ก็ดีคือไก่ไม่เข้าเลยนะครับ ดีมากโดยที่เราไม่ต้องมันแทนที่มันจะกระโดดเข้าได้แต่ไม่เข้านะครับ แล้วก็ปล่อยตามสภาพอย่างนี้เลยนะครับได้ นะครับโอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราเข้าไป ดูต้นใหญ่นะครับปัญหาก็เกิดตามๆเรื่อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆไปนะครับผสมผสานไป ก็โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับผม